หายขี้ฝุ่นพี่น้องจ๋า มาค่ะ มาซอยสาวจันนะจ้า วันหยุดก็ไม่ได้หยุดนะจ้าพี่น้อง ขี้ฝุ่นหลาย สาวจันเปิดเพลงฟังอยู่ได้พี่น้อง หัดสาวจันย่านมันติดลิขสิทธิ์เนาะ เลยปิดไปเลย เวลาโพสต์คลิปลงไปแล้วมันได้เพลงนะพี่น้อง ย่านมันติดเหลืองเนาะ ก็เลยปิดไว้แล้วค่ะ คุยกับพี่น้องดีกว่า สาวจันก็หายขี้ฝุ่นนี่แหละค่ะ สิได้จักสอบแล้วมื้อนี้ สาวจันสิหายไว้ใส่อันสวนยางนะคะ พี่น้องจ๋า มันหลาย มันหลายจ้า เสียดายขี้ฝุ่นเนาะ จังไดยามฝนนี่มันสิอัน มันสิเป๊ะ ยามฝนนี่นะ ไผแต่มันเย็นจ้าพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาเนาะ มันเย็น มันลมแฮง ไผแต่มันเย็น ขี้งัวงามนะจ้า เพื่อนๆ จ้า ร้อยค่ะ ขี้งัวงามนะคะ พี่น้องจ้า อันนี้มันจะเป็นขี้วัวแบบสดๆ นะคะ ขี้วัวที่มันขี้ในคอก แล้วเวลามันนอนมันเยี่ยวมันหยังใส่น่ะนะพี่น้อง มันก็เลยดีจ้ะ ใส่ผักใส่หญ้าใส่หยังเลย อุ้ย เขียวงามขนาด อุดมสมบูรณ์ขนาด คันขี้งัวนะฟาร์มนั้น เวลามันขี้นี่เพิ่นสิกวาดออกไป แล้วก็ไปตากแดดไว้นะคะ มันสิยังไม่เหี่ยวไม่อะไรใส่เนาะ มันก็มีคักส่ำตัวนี้จ้ะ อันนี้แบบสดๆ นะคะ ขี้วัว มันสิขี้แล้วมันสินอนสิเยี่ยวใส่อยู่ในนี่แหละจ้ะ มันก็สิงามเนาะ สนใจมาเอาเด้อจ้า อยู่นาสาวจัน ขายเองนี่ 35 บาทพี่น้อง ขายเอาโลด คันสาวจันขายเขาเนี่ยสิ 50 บาทนะจ๊ะ สอบหนึ่ง ของแท้เนาะ ของแท้เลยแน่นอนนะคะ วันหยุดก็บ่ได้หยุดเด้อจ้าพี่น้องจ้า วันหยุดก็มาไฮ่มานานั่นนี่แหละจ้า วันหยุดก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่สวนนี่แหละจ้ะ เมื่อยอยู่พี่น้อง แต่จั่งกะม่วนเนาะ สาวจันก็จะอ่อนก็เลยหายไว งามงามจ้าพี่น้อง เดี๋ยวได้หลายสอบแล้วนะจ๊ะ แม่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวจันหายเฮาหมดก่อนเนาะ จั่งมาเบิ่งว่าสิได้หลายส่ำเลอ ตักไปตักมาก็ได้ 20 กว่าสอบแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ขี้วัวของเรา เหลือหลายอยู่จ้าพี่น้อง ขี้วัวเหลือเยอะเลยนะคะ สาวจันกองไว้ล่ะ จั่งใดจั่งตักอีก พี่น้อง ต่อไปสาวจันก็สิมามัดกระสอบขี้วัวนะคะ พี่น้องจ๋า สิเริ่มต้นดี เมื่อในคืนนี้มาพ้อภาพบาดตา สาวจันก็สิใส่เตาะนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า มัดเตาะมัดเข้าพุ้นเด้อพี่น้อง อันนี้เอ้ยสาวจันจะมายกนำ สาวจันสิยกไปเซออันสวนยางพี่น้อง นะจ๊ะ สาวจันหายขี้ฝุ่น เอาขึ้นรถจ้า บ่าวเฟรมเป็นผู้ จันขุดอันเอาขี้ฝุ่นเมื่อวานเนาะ บัดนี้ก็สิขนขี้ฝุ่นนี่ขึ้นเซอรถจ้า ไปเซอโซนพุ้นละพี่น้อง มันไปจัดกระเถิงก็ได้ ไปจัดกระเถิงซะ คนกับบ่าวเฟรมเนาะ โอ้ หลายสอบเติบเลย สาวจันหายอยู่สองมือ โอ้ย มันก็ไม่ได้ คันผู้หนึ่งก็ ฮ้อนพี่น้องนะ
เอออย่าตาย
โอ้ย
ห้ามดึงไป
โอ้ยสาวจันเป็นผู้ยกซอยจ้ะ กับน้องเฟรมพี่น้อง โอ้ยสาวจันพี่น้องนี่ไปแก่สวน นะ ในโซนผักสาวจันพี่น้อง ไปแก่สวน สวน ใส่ ใบหยา สาวจันเสียวขิงว่าเดี๋ยวไปใส่อันสวนยางนะพี่น้องในสวนยางสาวจัน สาวจันตักคนเดียวนะจ๊ะพี่น้องจ้าในรถนี่ ถึงสวนยางสาวจันละจ้าพี่น้องจ้าใบหลวงบ่เลย ใบหล่นบ่ละพี่น้อง อันนี้สวนยางสาวจันนะคะ
คนละข้างผู้หนึ่งทิมข้างนี้เป็นทิมข้างนี้ ทิมจะระวังกลางมันนะเด้อ
นี่พี่น้องสาวจันก็สิเอา หัวลงใส่กลางๆกลางเลย เมยเลย เมยพี่น้อง เมยแห้งจะเฮ็ดเวียก แล้วนะคะภารกิจวันนี้ใส่ขี้ฝุ่นยาง เห็นปะคะขาวๆจุดๆอยู่ ไปค่ะเมื่อย ไป